สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวขนมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เรามีทั้งหมดกี่รสเนี่ยนะ1 2นะคะ แล้วก็3รสนมนะ แล้วก็4รสมะม่วงค่ะ นะคะอันแรก มันจะเป็นชาเขียวเป็นรูปแบบนี้แต่เราจะเก็บเนี่ยเราจะเก็บให้ดูเป็นรูปแบบนี้ค่ะเนี่ย ข้างในนะคะก็จะ ข้างนอกนะคะจะเป็นช็อกโกแลต แล้วก็เอารสชาเขียวนะคะส่วนข้างในจะเป็นสตรอเบอรี่ลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนรสนี้ ก็เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ นี่ช็อกโกแลต นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลต ส่วนอันนี้ก็เป็นรสนมค่ะรสนม นี่รสนม นะคะ นี่รสนมรสนมเห็นไหมคะ แล้วก็อันสุดท้าย รสมะม่วงค่ะรสมะม่วงก็เป็นแบบนี้เลย แบบนี้ ดูกัน แบบนี้ นะคะ เป็นแบบออกแบบเป็นรูปมะม่วงเลยอย่างเงี้ย นะคะเห็นไหมคะ อย่างนี้เลย นี่ ก็แกะแล้วก็กินนะคะ ส่วนรสเนี่ย จะเป็นเราชิมเลยนะคะเป็นออก เป็นกลิ่นชาเขียวแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่นิดนึงเปรี้ยวๆหวานๆค่ะกินได้ค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นซองหน้าตาแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้ ขนมไข่ดาวนะคะไข่ดาว เป็นไข่ดาวที่ต้อง ปรุงเองนะคะนี่ค่ะดูมันยาวขนาดไหนเดี๋ยวเราทำนี้ได้เลย นี่ ยาวมากเลยนะคะ นะคะมันจะยาวมาก เราก็แกะนะคะแกะ นี่ แกะฉีกนะ นี่ค่ะมันจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้แล้วแต่แบบนี้เลย นี่ ข้างหลังก็จะสอนวิธีการทำนะคะ มาเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเลยนะคะ นี่ตอนแรกนะคะเราก็ต้องฉีกขออนุญาตไปเอากรรไกรนะ เนี่ยค่ะกรรไกรมาแล้วนี่ค่ะแล้วก็ตัดไปเลย ตัดไปเลยตัดไปเลย ไปแล้วมองมันไปดูนะคะ ว่าเรายังไม่โดนนะมันยังไม่โดน ก็โดน โอเค โอเค นี่ มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะดู เห็นปะเห็นปะ แบบนี้เลย แล้วก็เราก็เอาไข่ดาว นี่มันจะเป็นไข่ดาวแบบนี้ แล้วก็ ช้อนนะคะ ช้อนเล็กๆ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แล้วก็ ผง ประแปะนะคะ ส่วน ผงอันนี้มันจะมีบอกคู่มือให้เราทำอยู่นะคะ ตอนแรกเราจะมา ทำให้ดูกัน อันแรกนะคะ เราก็ต้อง โรยผงปะแปะก่อนนะคะ โรยผงปะแปะใส่ลงไปใน จานนี้ค่ะจานนี้ เห็นไหมเห็นไหมจานเล็กนะจานเล็ก แล้วก็เทใส่เข้าไปเลยแบบนี้ แล้วเทใส่เข้าไปเลย มันจะไม่ออกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะถ้าตก นี่เป็นแบบนี้ นะคะโอ๊ะ นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เขาบอกให้เรา แกะอันนี้นะคะ แล้วก็กินได้เลย แล้วก็ใส่ซอสแล้วไม่ต้องใส่อะไร แล้วก็กินได้เลยนะคะ เราจะให้เป็นแบบนี้ เราจะให้เป็นแกะเองนะคะ แกะเอง ระวังน้ำหกนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นะคะ นี่ มันจะมีเสียงนะคะ เสียงมันจะเป็นเสียงเดือด แปะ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  แบบนี้ค่ะแบบนี้ เห็นไหม แต่มันหกนะเนี่ยค่ะแบบนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอา ช้อนนะคะที่เขาให้มา กินกัน นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลย
แปะทีเดียว
นี่มาอันนี้นะคะมันจะเป็นเสียง เดือดนะคะ เสียงเดือด
โป้งย่อมา
หรือว่าใครจะเอาแบบใส่ไข่ดาวก่อน แล้วก็ค่อยใส่ผงปอแปะนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือช้อนไหนก็ได้ ใส่อันไหนก่อนก็ได้ ตักยากมากเลย เพราะว่าช้อนหรือใครจะใช้ ช้อนปกติก็ได้นะคะ ช้อนที่เรากินข้าวอะไรเนี่ย อร่อยอ่ะ มันจะเป็นวุ้นนะคะ เป็นวุ้นเลย เราบอกไปเลยไม่ใช่นะคะมันคือวุ้น ไข่ดาว อร่อยเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราตักให้ดู มาค่ะเราจะ ตักให้ดูเลยนี่ค่ะ แล้วก็กิน เนี่ยค่ะอย่างนี้แล้วก็กินไปแล้ว นิดหนึ่ง ไข่ดาวเล็กมากเลยนะคะ